จวดเด้อสูจวดเด้อสู
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วจ้าทางช่องจันจิรา channel นะคะมื้อนี้เขาคั่วผ้ามาอูหน่อไม้พี่น้อง อูหน่อไม้ไว้ทาซุปใส่น้ำยะนางนะพี่น้องนะ ขั้นตอนที่จังใดเฮามาเบิ่งเลยพี่น้องเด้อ อันนี้หน่อไม้ที่เฮาต้มแล้วเคี่ยนแล้วพี่น้องต้มแล้วนะคะ เทใส่หม้อนะพี่น้อง นี่หน่อไม้เฮาต้มแล้วนะคะ ใส่น้ำยะนางเขียวๆพี่น้อง น้ำยะนางนะคะ คั่นใส่ตู้เย็นไว้เมื่อคืนพี่น้อง แล้วก็ใส่ ใบมะกรูดกับตะไคร้นะคะ
พี่น้องเรามาเริ่มอูกันได้จ้า อันนี้ใบมะกรูดกับตะไคร้ทุบนะคะพี่น้อง เทลงไปเลย แล้วก็ใส่ น้ำยะนางพี่น้อง น้ำยะนางเขียวๆเลยเทลงไปเลยพี่น้อง แนมเห็นบ่คะพี่น้องใส่หม้อ อูหน่อไม้ อูก่อน ใส่เกลือจังหน่อยได้พี่น้อง ใส่น้ำยะนางเขียวๆพี่น้อง เป็นตาแซ่บ หอมตะไคร้หอมใบมะกรูด ใส่เกลือจังหน่อยพี่น้อง กะสิให้มันเดือดนะพี่น้อง ให้มันสุกน้ำยานางแต่ว่าหน่อไม้เราต้มเรียบร้อยแล้วมาอูใส่ยะนางใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ให้มันหอม พอมันเดือดแล้วเราก็นำไปซุปได้เลยพี่น้อง อันนี้เก็บไปซุปหลายเทื่อได้พี่น้อง มันเย็นแล้วก็เข้าตู้เย็นใส่กระปุกไว้ยามเราสิซุปเราก็มาอุ่นนะพี่น้อง มาอุ่นใส่ไฟเราก็ไปซุปได้พี่น้อง เรามาคั่วพริกสิซุปหน่อไม้นะพี่น้อง หน่อไม้ก็อูไว้ก็มาคั่วพริก แล้วแต่นะคะพี่น้องบางคนมันจะใส่พริกไอ้พริกป่นนะจ๊ะแต่นี่ยายจันจะใส่พริกขั่วพริกสดมาขั่วใส่หอมแดงใส่กระเทียม มันก็เฮ็ดได้หลายสูตรพี่น้อง บางคนมันก็ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วธรรมดา อันนี้ยายจันใส่พริกขั่วพริกสดนะคะ มาขั่วพริก ขั่วคือจั่งเราสิตำน้ำพริกปลาทูเนี่ยพี่น้อง
พี่น้องเรียบร้อยแล้วเฮามาซุปกันเลยพี่น้อง ผักหอมปีหอมบัวสะระแหน่นะคะข้าวคั่วพี่น้อง ผงชูรส แล้วก็มีน้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ อันนี้พริกข้าวโขกแล้วพี่น้อง พริกที่ขั่วยายจันโขกเรียบร้อยอยู่ในโขกนะคะ พริก เอาหน่อไม้ลงไปเลยพี่น้อง ไม้ยังห่อนๆอยู่เลยพี่น้อง หน่อไม้ยังหอนๆอยู่เลย อูแล้วใหม่ๆหอมๆพี่น้อง หอมน้ำยะนาง ปรุงรสเลยพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไป บ่ยากพี่น้อง น้ำปลาร้านะคะ เป็นตาแซ่บพี่น้อง หอมตะไคร้ห่วยๆ ชิมก่อนพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่บักนาวจักหน่อยพี่น้อง เอากลิ่นหอมมัน แซ่บแล้วพี่น้อง ใส่หอมเปรย์ไปจักหน่อย น้องแนมบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวจะตักให้พี่น้องเบิ่ง แล้วล่ะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้องมากินนำกันนะจ้า มากินนำกันเด้อ เสร็จแล้วจ้า ซุบหน่อไม้ กินนำกันพี่น้อง มามามากินนำกัน ข้าวเหนียวเต็มติ๊บพี่น้อง มามามา